จุดนี้นะครับผม นี่ครับจะเป็นทัวร์ต่างชาติซะมากกว่านะครับผม นี่ครับ ทัวร์ต่างชาตินะครับผม เดี๋ยวศูนย์ เวลาศูนย์มาวัดพระแก้วใช่ไหมศูนย์ชอบมาถ่ายตรงนี้ ตรงนี้ทุกคนมันสวยดีนะครับผมนะสวยจริง นี่ครับ ถ่ายตรงเสานะครับผมนะ เขาปรับและอย่างสวยงามอย่างปราณีตเลยทุกคนดู ดูนะครับ เป็นภาพเหมือนสามมิติเลย <laughs> สวยมาก
因为这样比较顺路一点。你先上那里远，然后。
สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ซุนอยู่ที่ หน้าทางเข้าวัดพระแก้วนะครับผมนะคลิปนี้ก็เป็นวันที่สิบสามนะครับเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรเก้านะครับผม ไปพี่น้องเดี๋ยวซุนพาทุกคนขับไปชมบรรยากาศด้านในนะครับเมื่อนี้ก็จะเป็นวันที่ อ่าสิบสามที่เพิ่นให้เขาชมฟรีนั่นเองนะครับผมไปเดี๋ยวไปเบิ่งด้านในก็เลยว่าจะมีคนหลายสุดหลายจะมีนักท่องเที่ยวหลายสุดหลายนะครับผม ไปเดี๋ยวตัดภาพไปอยู่ที่ร้านในนะครับเนี่ยคือ เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและก็ชาวไทยที่ อ่าเพิ่นมาวัดพระแก้วนะครับผม นี่นะครับผมตอนนี้ศูนย์ก็เข้ามาบริเวณด้านในของวัดพระแก้วแล้วนะครับก็จะมี ส่วนมากนะจะเป็น ชาวต่างชาติจะเยอะเป็นพิเศษนะครับผม นี่ครับ พี่ๆคนไทยเองมาก็เยอะครับ นี่ครับความสวยงามของวัดพระแก้วนะครับผม โอ้โหจุดนี้ ส่วนมากครับผมจะเป็น ทัวร์นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ จะเยอะสุดๆนะครับผม นี่ครับ ว้าวสวยจริงๆ นี่ครับโอ้ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติ วันนี้วันอาทิตย์นะครับผม สิบสามตุลาคมวันอาทิตย์นะครับนี่จะเป็นทัวร์นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ทุกคนว่าแปลกไหม ไม่เห็น พี่น้องชาวเมียนมามาทุกคนไม่ไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็น อันนี้เราก็ไม่ได้พูดไปแบบอันนั้นนะทางลบนะคือแบบเขาไม่ค่อยมากันนะช่วงนี้ ปกติเข้ามากันนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เป็น วันอาทิตย์ใช่ไหมมันต้องเป็นวันหยุดอยู่แล้วนะครับผม นี่ครับ ก็จะมี นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชาวไทยเองมากราบไหว้ นะครับผมวัดพระแก้ว นะทุกคนส่วน ส่วนมากเป็นชาวต่างชาติเด้อพี่น้องเด้อที่มาในเมื่อนี้นะครับผมวันที่สิบสามตุลาคมเป็นวัน คล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลเก้านะครับผม นี่ครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่ โชคดีของชาวต่างชาตินะครับที่ได้มาวันที่สิบสามนะครับทาง วัดพระแก้วก็ให้เข้าชมฟรีทุกคนทุกเชื้อชาตินะครับผมที่มาในวันนี้นะครับอาจจะไม่เต็มที่เหมือนวันปกตินะครับผมเพราะว่าถ้าปกติแล้วถ้าซื้อบัตร ห้าร้อยบาทนะครับผมก็เราก็จะไปชม พระบรมราชวังได้นะแต่ว่าถ้าเป็นวันพิเศษแบบเนี้ย จะให้เข้าชมได้แต่วัดพระแก้วนั่นเองนะครับผม ทางเจ้าหน้าที่เขาจะปิด พระบรมราชวังไม่ให้เข้าชมนะครับ นะครับจุดนี้ ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติจริงๆนะครับ รู้เลยครับ
เป็นโชคดีก็ปีพอนี้
ไปเดี๋ยววอล์ก วอล์กกลับดีกว่า แล้วเราจะเดินวน จุดนี้นะครับผม นี่ครับจะเป็นทัวร์ต่างชาติซะมากกว่านะครับผม นี่ครับ ทัวร์ต่างชาตินะครับผม ชาวจีนนะครับผมชาวจีน ชาวจีนนี่คือ the best นะครับที่มาเที่ยวประเทศไทยเยอะที่สุดแล้วนะครับผม คือเป็นนักท่องเที่ยวที่มากันเป็นทัวร์ใหญ่ๆเลยนะครับสำหรับชาวจีน จุดนี้ก็จะเป็นผู้คนขึ้นไปกราบไหว้ขอ ขอพรกับ องค์พระแก้วนะครับผม นะขึ้นไปก็จะถอดรองเท้านะครับผม เดี๋ยวศูนย์ เวลาศูนย์มาวัดพระแก้วใช่ไหมศูนย์ชอบมาถ่ายตรงนี้ ตรงนี้ทุกคนมันสวยดีนะครับผมนะสวยจริง นี่ครับ ถ่ายตรงเสานะครับผมนะ เขาปรับและอย่างสวยงามอย่างปราณีตเลยทุกคนดู ดูนะครับ เป็นภาพเหมือนสามมิติเลย <laughs> เนี่ยนะครับบรรยากาศคึกคืนไหมก็คึกคืนนะครับผมนะ แต่ก็อาจจะบางๆหน่อยนิดนึงเพราะว่าไม่มี พี่น้องชาวเมียนมามา ไม่เยอะนะมาไม่เยอะ ปกตินี่จะเต็มนะครับผมนะมาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละนะครับผมนะ ตามที่เห็น นะครับคนจีนเขาก็มาไหว้ สวยมากดูครับผม นี่นะครับเป็นทัวร์ ส่วนมากที่เห็นนะครับผมนะถ้าเป็นทัวร์นี่คือทัวร์จีนนะครับผมนะแต่ฝรั่งส่วนมากเขาจะมาแบบมาเป็นมาเองอะทุกคนมาเองนะครับผม
ผู้กอง มันมีอีกจุดหนึ่งที่เข้าเข้า
นะครับผู้คนก็จะมาถอดรองเท้าตรงนี้นะครับถ้าถ้าจะขึ้นไป กราบไหว้ขอพรข้างบนนะครับผม เรามาดูความสวยงามรอบๆกันต่อนะครับผม ศูนย์มาทุกครั้งศูนย์ก็ชอบมาดูตรงเสานะครับผมนะเสาเนี่ยคือแบบ เขาประดับได้อย่างสวยงามประณีตจริงๆนะครับผมนะ ประณีตมาก คือทุกจุดนี่ทุกคนนะประดับได้อย่างสวยงาม สมคำล่ำลือจริงๆนะครับผม นี่นะครับจุดนี้ก็จะเป็นยักษ์ นะครับจุดนี้เป็นทางไป พระบรมมหาราชวังนะครับนะ พระบรมมหาราชวังนะครับจุดนี้เขาปิดนะครับ ปกติแล้ว ถ้าเป็นวัน วันที่แบบ ไม่เป็นวันสำคัญนะครับผมเขาก็จะให้ซื้อบัตรเพื่อที่จะเข้าไปยัง พระบรมมหาราชวังได้นะครับผม นี่ครับยังสวยเลยนะครับดู สวยมาก
因为这样比较顺路一点。你先上那里远，然后。
มาเดี๋ยวพาทุกคนมาดู ทัวร์นักท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ นี่ครับ เป็นทัวร์ใหญ่ๆเลยทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปตรง บริเวณ พระพระเจดีย์นะครับผมนะพระเจดีย์ ตรงนี้นะครับ แดดก็ร้อนมากทุกคนตอนนี้แดด ร้อนจริงนะครับผมนะแต่ อยากมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูทุกคนนี่พระเจดีย์แบบ สีเหลืองทองนะครับผมนะ สวยมาก นี่นะครับผม ฝรั่ง ฝรั่ง
อ่าโอเค
ไอ้ใกล้ก็ดีไหนสังคม
ว้าวทุกคนแดดร้อนจริงครับวันนี้ดีนะที่ฝนไม่ตกนะครับผมนะ ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งแดดมีแดดออกก็ทำให้บรรยากาศทำให้แสง มันสวยนะครับเวลาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับผมสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มานะครับผมดูด้านหลังทุกคน พระเจดีย์บอกเลยว่า สวยมากๆนะครับ ไปเดี๋ยวเรา ออกจากวัดดีกว่านะครับผมนะ <laughs> ตอนนี้ ผู้คนก็ถือว่าเยอะนะทุกคนคนเยอะนะครับ ส่วนมากจะเป็น ต่างชาติซะมากกว่านะครับผมนะต่างชาติเยอะจริงนะครับ ว้าว ร้อน นะครับบรรยากาศวันนี้ก็ถือว่าร้อนนะครับแต่ไม่ร้อนมากยังมีลมพัดปล่อยๆอยู่นะครับผมลานในวัดนะครับ ดูบรรยากาศทุกคนดูดูด้านหลังดูท้องฟ้า สวยมาก ก็ถือว่าวันนี้ชาวต่างชาติได้มา ก็ถือว่าโชคโชคดีนะนะครับโชคดีที่แบบมาวันที่สิบสามนะไม่ต้องเสียตังค์ แต่ก็ไม่เต็มที่นะเพราะว่าถ้าถ้าเสียตังค์แล้วเราเราได้เข้าไปตรง พระบรมราชวังได้นะครับผมแต่วันนี้เขาปิดแน่นอนนะครับผมว่าน่าจะน่าจะมีงานนะครับผม แต่ก็โอเคนะครับขนาดซูนมานี่มาแบบให้เข้าฟรีนี่ก็ถือว่า เป็นบุญแล้วนะครับผมนะ ว้าว ไปเราออกกันดีกว่าแล้วเราไป เจอกันข้างนอกครับผม จุดนี้เป็นทางออกนะครับ ออกมาแล้วครับผม ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติซะมากกว่านะครับที่มาเที่ยวในวันนี้นะครับ นะครับข้างนอกนะครับผมก็จะเต็มไปด้วยผู้คนนะครับชาวไทยชาวต่างชาติที่มา กันในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับผม เอาละครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับสูตรก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ